สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว ต้อนรับขับสู้
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของการสัมมนาในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้อนรับทุกท่านที่รับชมทางออนไลน์อยู่ด้วย มาหาความรู้ดีๆจากที่นี่กันดีกว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าหัวข้อน่าสนใจนะหัวข้อต่อไปจะบอกว่าน่าสนใจมากก็คือพูดรวบรัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ปากไม่ทันสมองนะคะ <laughs> สำหรับในช่วงต่อไปน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดการต่างๆ ที่จะใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับ telematics
ถูกต้องเลย อันนี้น่าสนใจจริงๆนะฮะเพราะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหม่ ซึ่งจะนำมาใช้จัดการอย่างไร เดี๋ยวเราไปรอฟังพร้อมกันนะครับ ในหัวข้อเร่งสร้างนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อสภาพแวดล้อมการจราจรที่ปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยเทคโนโลยีเทเลเมติกส์นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ And next, another interesting topic is about the accelerating digital
ค่ะก็ต่อไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของการเร่งสร้างนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อสภาพแวดล้อมการจราจรที่ปลอดภัย
innovation for sales, secure and eco-traffic environment through the telematics technology.
และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยเทคโนโลยี Telematics ค่ะ
And today we honored by one of our guests right here on the stage.
ทางเรานะคะได้รับเกียรติจาก
ขอได้รับเกียรติจากใครเอ่ยคะวันนี้ตำแหน่งหน้าที่คือ
คุณฮิเดโอะนะคะ
กรรมการผู้อำนวยการบริษัท ไอโออิ กรุงเทพประกันภัย จำกัดมหาชน So please give a big round of applause. Welcome คุณฮิเดโอะ อิวาซาวะ
คุณฮิเดโอะ อิวาซาวะนะคะ กรรมการผู้อำนวยการของบริษัท ไอโออิ กรุงเทพประกันภัยค่ะ
So 10 years.
ก็10 ปี 15 ปี 20 ปีที่แล้วนะคะ ก็ลองคิดกันดูว่าเรานะคะ เป็นคนที่ในเทคโนโลยีนะคะ ก็ยังไม่มีการใช้เทคโนโลยี telematics กันเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการใช้ telematics ในการที่จะมาเร่งการเติบโตของเทคโนโลยีได้แล้วนะคะ วันนี้ก็จะพูดถึง 4 เรื่องใหญ่ๆด้วยกัน ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนเลยนะครับ ผมชื่อฮิเดโอะ อิวาซาวะครับ ได้ทำงานให้ IOE มาเป็นเวลานานนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ปี 1995 เป็นต้นมา อย่างที่เห็นในโปรไฟล์ที่โชว์ให้ดูบนหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็ทำงานให้กับ Toyota ครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำงานมานานแล้วนะครับกับ Toyota แล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการที่จะพัฒนาตัวประกันที่ใช้ Telematics นะครับ กับ Toyota Motor แล้วก็ได้เป็น กรรมการผู้อำนวยการนะคะกับบริษัทของบริษัท IOE กรุงเทพประกันภัยนั่นเองนะคะเป็นตำแหน่งที่ดำรงอยู่ในปัจจุบัน ก็ทีนี้มาดูนะคะว่าตัว ABI หรือ IOE Bangkok Insurance เนี่ยค่ะทำอะไรบ้าง ก็จะเป็นสถิติทางด้านตัวเลขนะคะก็คือมีพนักงานอยู่ 464 คน แล้วก็ได้ให้บริการ 14 สาขาด้วยกัน สำหรับในส่วนของประกันรถยนต์ ตอนนี้ ก็ เป็นอันดับ 10 นะคะในทั้งหมด 52 บริษัทในประเทศไทย IOE นะคะนิเซโดวะก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเรานั่นเอง ก็ขออธิบายนะคะว่า IOE Group เนี่ยมีโครงสร้างยังไงบ้าง สำหรับ IOE Group เป็นกลุ่มนะคะบริษัทค่ะที่เรียกว่า MS and AD Insurance Group นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 8 ของโลกนะคะในส่วนของตัวประกันวินาศภัย และนอกจากนั้นนะคะก็มีนะคะในส่วนของตัว IOE Nisei Dowa Insurance ค่ะที่ทำงานประกันภัยเกี่ยวข้องกับ Toyota แล้วก็บริษัท Nissei สำหรับพันธกิจของเรา อย่างที่เห็นนะครับ สำหรับเป้าหมายของเราก็คืออยากที่จะช่วยเหลือนะให้สังคม สามารถที่จะนำเสนอ solution หรือทางแก้ไขปัญหาต่างๆนะให้ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมได้ ต่อไปนะก็จะเป็นในเรื่องของตัวเสาหลักนะคะแล้วก็ตัว Midterm Strategy หรือกลยุทธ์ธุรกิจระยะกลาง ซึ่งจะเป็น CSV by DX ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยหมายถึง เรานะคะก็จะใช้ตัว Digital Transformation นะคะกับธุรกิจประกันภัย เพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย ซึ่งในส่วนของตัว CSV by DX ที่เราพูดเนี่ยเทคโนโลยี Telematics เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องจักรผลักดันสำคัญ ซึ่งเวลาพูดถึงนะคะ Telematics เนี่ยค่ะ มันเป็นคำที่มาจากคำว่า Telecommunication มาบวกกับ Informatics ดังนั้นเทคโนโลยีนี้เนี่ยก็คือจะใช้นะคะในตัวรถยนต์นะคะเพื่อที่จะมีการสื่อสารทางไกลระยะไกลกับตัวรถยนต์นั่นเอง และตัวเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บข้อมูลพฤติกรรมการขับรถนะคะเช่นขับรถเร็วไหมแล้วก็ขับไปไกลแค่ไหนนะคะเร่งความเร็วบ่อยหรือเปล่านะคะแล้วก็รวมถึงพฤติกรรมการขับรถในรูปแบบต่างๆนะคะลักษณะการเลี้ยวรถหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถที่จะประเมินได้ว่าคนนี้เป็นคนขับรถที่ดีหรือไม่ดีโดยการใช้เทคโนโลยี telematics นั่นเองทำให้เราเนี่ยสามารถนะคะที่จะกำหนดตัว portfolio ของเราได้ชัดเจนมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรานะคะสามารถนะคะที่จะทำให้เราช่วยในการที่จะ ปรับพฤติกรรมของคนขับรถที่อาจจะมีบางส่วนที่แย่นะคะก็ทำให้เขาเนี่ยขับรถดีขึ้นแล้วก็สามารถลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นด้วย ดังนั้นวันนี้นะคะในส่วนของตัวเทคโนโลยี telematics เนี่ยนำไปใช้ในอุตสาหกรรมค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ด้วยการที่จะใช้ตัว Data Transformation นะคะอันนี้ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่นำมาใช้ค่ะอันนี้จะเป็นการเก็บข้อมูลในอดีตนะคะโดยการใช้ telematics แต่ในส่วนของความเปลี่ยนแปลงนะคะที่เกิดขึ้นในระดับพื้นฐานนะคะที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะคะก็คือโควิด -19 นั่นเองพอเกิดโรคระบาดนี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยค่ะจะต้องมีการนำความเสี่ยงในอนาคตเข้ามาประเมินมากขึ้นดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะที่ telematics สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมได้จะอยากใน session นี้นะคะก็อยากที่จะอธิบายนะคะว่า telematics เนี่ยนำไปใช้นะคะอย่างไรได้บ้างนะคะเป็นข้อมูลเชิงลึกที่จะให้ทุกคนเนี่ยค่ะเข้าใจว่า telematics เนี่ยสามารถรักษาความปลอดภัยนะคะแล้วก็ช่วยนะคะสนับสนุนความปลอดภัยชนิดต่างๆในสังคมได้อย่างไรอย่างเช่นในอเมริกาเป็นต้น เราก็ได้มีการใช้ซอฟต์แวร์นะคะที่มีการพัฒนาขึ้นมากับบริษัททำ Data Science นะคะวิทยาศาสตร์ข้อมูลชื่อ Mortar นะคะตัวบริษัทนี้เนี่ยก็ทำงานเฉพาะทางนะคะในเรื่องของการ process แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลนะคะในระบบ real time เลยทีเดียวซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะก็เรียกว่าตัว Edge Computing นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็ให้บริการลูกค้าได้ในแบบ real time ทีนี้มาทางฝั่งยุโรปบ้าง เราเนี่ยก็ได้มีการเข้าซื้อบริษัทที่มีประสบการณ์นะคะในด้านบริการ telematics ที่มากที่สุดนะคะก็ ในอังกฤษเลยนะคะ ก็คือจะสามารถนำมาเสริมนะคะประสิทธิภาพแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานทางนี้ของเราได้ ซึ่งทางเราตัดสินใจซื้อบริษัทนี้เพราะว่าเราเนี่ยมีกลยุทธ์ที่ไปในทางเดียวกันก็คือเราต้องการนำเสนอประกันที่ทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากขึ้น อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีตัวกล่องดำนะคะที่เขาพูดในข่าวเนี่ยนะคะว่าเป็นเนื่องจากว่ามันมี อุบัติเหตุที่ถือว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่เลยนะคะ ซึ่งคนนี้เขาขับรถไปแล้วรถมันกำลังจะตกหน้าผานะคะไอ้ตัวกล่องดำเล็กๆเนี่ยทำให้เขาช่วยชีวิตเขาไว้ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยมีการซื้อบริษัทนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะเราเนี่ยก็ได้มีการซื้อบริษัทที่เป็น spin ชื่อ My Foundry นะคะ ซึ่ง ได้มีการ spin off มาจากทางบริษัทนะคะของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนั่นเองในปี 2016 นะคะ ในการใช้ AI เพื่อที่จะพัฒนา Telematics ในการดูนะคะในเรื่องของการทำโครงสร้างราคาต่างๆ ให้มีความเหมาะสมมากขึ้น ในส่วนของตัวการใช้ AI นะคะ use case ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือมันจะสามารถที่จะสร้างรูปแบบนะคะหรือแบบแผนนะคะมีการเรียนรู้นะคะพฤติกรรมของผู้ขับขี่ สามารถที่จะนำมาใช้ในการคำนวณค่าเบี้ยได้ ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการที่จะสร้างเสริมนะคะนิสัยการขับรถที่ดีและปลอดภัย และนอกจากนั้นนะคะยังสามารถที่จะบ่งชี้แล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ ต่อไปน่าจะมาพูดถึงความสำเร็จในอิตาลีกันบ้าง ซึ่งเราเนี่ยค่ะก็มีบริษัทนะคะประกันนะคะที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากนะคะ เราเรียกบริษัทนี้ว่า We Hybrid Insurance ค่ะ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยมีความโดดเด่นนะคะในเรื่องของการให้บริการ สำหรับค่าเบี้ยก็คือฟรี แต่ว่า คือจะต้องเป็นว่าถ้าลูกค้าเนี่ยใช้ EV นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าขับรถใน EV mode เนี่ยค่ะ ค่าเบี้ยจะไม่คิดนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่ามันมีผลดีต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยใช้รถโดยที่ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงค่ะ ก็ไม่ปล่อยคาร์บอนออกมาค่ะ อันนี้ก็ถือเป็นสิทธิประโยชน์ที่เรามอบให้ลูกค้าสำหรับในสิงคโปร์ก็เรานะคะมีการสร้างพันธมิตรนะคะกับ Toyota แล้วก็ Grab Taxi ค่ะ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของการที่จะ ส่งเสริมนะคะให้คนขับ Grab เนี่ยค่ะมีวินัยในการขับขี่มากขึ้น และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราสามารถนะคะที่จะ เพิ่มนะคะความถี่นะคะของการเรียกใช้บริการได้ถึง 36% ทีนี้กลับมาที่ญี่ปุ่นบ้างนะคะ ก็มีการร่วมมือกับไซตามะ University นะคะมหาวิทยาลัยไซตามะ ในการร่วมมือครั้งนี้เนี่ยมีเป้าประสงค์ 3 อย่างที่เป็นสิ่งสำคัญ อย่างแรกนะคะก็คือเรามีการสร้างตัว Hazard Map นะคะหรือว่าแผนที่ที่จะบ่งชี้นะว่าโซนไหนมีอันตรายค่ะ จะเห็นนะคะสีแดงค่ะที่เราตีกริดเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโซนที่มีอันตรายนะคะ ก็คือมี การเบรกอย่างกระทันหันบ่อยครั้งนะคะ หรือว่ามีการเร่งเครื่องที่ผิดปกติค่ะ อันนี้ก็เป็นการใช้ Telematics ในการทำข้อมูลค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีในส่วนของตัวการวิเคราะห์นะคะว่ามันมีต้นเหตุมาจากอะไรค่ะ แล้วเป้าประสงค์ที่3นะคะก็คือให้ข้อมูลนี้กับทางภาครัฐนะคะ เพื่อที่จะมีการติดตั้งอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยหรือดูแลความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตั้งโพลหรือตั้งเสาขึ้นตั้งกรวยขึ้นมานะคะ หรือว่าสามารถที่จะทาสีนะคะให้คนที่ขับเนี่ยค่ะหรือผู้ขับขี่เนี่ยสามารถที่จะรู้นะคะว่าตรงนี้จะต้องระวังมากเป็นพิเศษ ก็หัวข้อเรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของนะคะ training application ค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยได้มีการทำร่วมกับมหาวิทยาลัยโทโฮกุนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของ การที่เราเนี่ยอยากจะให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะขับรถได้นานขึ้นนะคะ โดยที่ใช้การฝึกอบรมหรือว่าการฝึกสมองนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเราเนี่ยได้ให้ประกันโดยใช้เทคโนโลยี Telematics ค่ะ ซึ่งมีความเหมาะสมกับผู้ขับขี่แต่ละประเภทนะคะ ตอนนี้ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะแชร์นะคะว่าตอนนี้เนี่ยขายได้ 1.5 ล้านกรมธรรม์นะคะ ที่เป็นในส่วนของประกันที่ใช้ Telematics โดยเฉพาะ ทีนี้กลับมาประเทศไทยกันบ้าง สำหรับ ประเทศไทยได้เริ่มใช้เทคโนโลยี Telematics เนี่ยค่ะในปี 2018 แล้วก็เป็นในส่วนของตัวโครงการ PAYD นะคะ Pay as you drive ก็คือ ขับอย่างไรก็จ่ายอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เรานะคะก็มีตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาค่ะ Pay how you drive นะคะ ก็คือเป็นประกันอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือขับแบบไหนก็จ่ายแบบนั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่ออกมา ทีนี้เราลองมาดูวิดีโอกัน
เวลา แล้วประกันภัยรถยนต์ล่ะ พัฒนาไปมากแค่ไหน อีกครั้งกับนวัตกรรมประกันภัยรถยนต์รูปแบบใหม่จาก ไอโออิ กรุงเทพประกันภัย และ Toyota Motor ประเทศไทย PHYD ขับดีลดให้
ด้วยเทคโนโลยีใหม่จากอุปกรณ์ Connected ที่จะช่วยให้คุณขับรถดีขึ้นและปลอดภัยกว่าที่เคย โดยประมวลผลพฤติกรรมการขับขี่ของคุณทุกการเดินทาง ออกมาเป็นคะแนนและนำมาเป็นส่วนลดเบี้ยประกันภัยได้อีก แต่ถ้าหากคุณขับรถแบบนี้ ขับรถซิ่ง เบรกกระแทก เข้าโค้งกระทันหัน PHYD จะมีคำแนะนำการขับขี่ที่จะช่วยให้การขับรถของคุณดีขึ้น ก่อนจะเลี้ยวหรือเหยียบเบรกต้องระวังสิ่งรอบข้างก่อนนะคะ
Nice drive.
ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ สามารถขอความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ได้ค่ะ กำลังส่งเจ้าหน้าที่ไปยังตำแหน่งของคุณลูกค้านะคะ
ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน เราจะคอยอยู่ข้างๆคุณตลอดทุกการเดินทาง และเราเชื่อว่าหากทุกคนขับรถปลอดภัย โลกก็จะน่าอยู่มากขึ้น เพราะเราฝันเห็นโลกที่ไร้อุบัติเหตุ Enjoy Safety Make Better Society Make Better Society.
Okay.
โอเคนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าชอบวิดีโอกันไหมนะครับ ก็จะขออธิบายเกี่ยวกับเรื่อง PHYD สักหน่อยนะครับ ก็จะมีคอนเซปต์อยู่ 3 อย่างด้วยกัน ก็คือความปลอดภัยนะคะ ความมั่นคงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ สำหรับเรื่องประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ย เราก็มีการ ให้ส่วนลดนะคะ 40% สำหรับค่าเบี้ยขึ้นอยู่กับ ประวัติการขับขี่นะคะ แล้วก็รวมถึงคะแนนของผู้ขับขี่ด้วย แต่นอกจากนั้นนะคะ เราก็มีการส่งเสริมให้ลูกค้าเนี่ยขับขี่อย่างปลอดภัย ทีนี้เราจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึง ก็อันนี้เป็นแดชบอร์ดของเรานะคะ ที่เรียกว่า PHYD เว็บไซต์ อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ทางลูกค้าเองก็ จะต้องมาดูนะคะว่าทางเขาเนี่ยจะต้อง มีการปรับปรุงตรงไหนบ้างไหมนะคะ ซึ่งทางเราเองเนี่ยก็มีการออกรายงาน 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นคะแนนค่ะในการประเมินการขับขี่ 2 นะคะก็จะเป็นแผนที่การขับขี่ ซึ่งจะบอกนะคะว่าแต่ละจุดเนี่ยค่ะที่คนขับหรือผู้ขับขี่ขับยังไม่ดีเนี่ยมีตรงไหนบ้าง แล้วก็รายงานที่ 3 นะคะจะเป็นในเรื่องของคำแนะนำค่ะว่าจะปรับปรุงตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ ส่วนที่ยังเป็นปัญหาอยู่ ทีนี้เดี๋ยวจะขอแสดงให้ดูสักนิดนึงนะคะว่าตัว PHYD เนี่ยมีตัวเลขที่สำคัญอะไรบ้าง ถ้าถามว่า 150,000 นี่คืออะไร 150,000 เนี่ยก็คือตัวจำนวนกรมธรรม์นั่นเอง ซึ่งเรานะคะก็ภาคภูมิใจมากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถนะคะที่จะจำหน่ายตัวกรมธรรม์เนี่ยได้ถึง 150,000 ฉบับนะคะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา แล้วตัวเลข 2 ครั้งนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวอัตรานะคะว่ามีอัตราต่ออายุนะคะมากแค่ไหนก็คือ 40% นั่นเองหรือ 2 เท่านะคะแล้วก็ลบ 13% นะคะก็คือความสูญเสียเนี่ยค่ะสามารถที่จะลดลงได้รวมถึงอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นลดลงถึง 13% ด้วยกันดังนั้นนะคะทีนี้เรานะคะก็เริ่มมีการคุยกันนะคะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะความมั่นคงในการขับขี่นะคะแล้วก็ในเรื่องของ การประหยัดนะคะต่างๆค่ะก็มีการคุยกันเกี่ยวกับ ITIC นะคะเราก็พูดกันถึงความท้าทายต่างๆนะคะกับ ITIC ด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีข้อมูลมากมายนะคะสำหรับแต่ละองค์กรหรือแต่ละบริษัทเนี่ยค่ะแต่ว่าโชคไม่ดีที่ต่างคนต่างเก็บนะคะไม่สามารถที่จะเอามารวมกันได้ค่ะเราก็กำลังคิดอยู่นะคะว่าในส่วนของตัวพฤติกรรมข้อมูลผู้ขับขี่หรือว่าข้อมูลผู้ใช้ท้องถนนที่เรามีอยู่เนี่ยเราควรที่จะมารวมกันไหมเพื่อที่จะสร้างตัวแผนที่ที่บอกโซนอันตรายนะคะ หรือว่านะคะมีการบ่งชี้นะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงมาจากอะไรเราจะช่วยแนะนำหรือแก้ไขอย่างไรได้บ้างค่ะอันนี้นะคะก็เป็นเรื่องสุดท้ายเรื่องที่4ที่จะคุยกันในวันนี้ทำอย่างไรนะคะถึงจะสามารถที่จะเร่งอัตราการเติบโตนะคะ ก็คือเราเนี่ยค่ะมีตัวขีดความสามารถนะคะที่ IOE เนี่ยหลักๆแล้วมี3อย่างนะคะก็คือเรามี Big Data นะคะ ซึ่ง นอกจากนั้นนะคะเราก็มีตัวนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะคะทั่วโลกแล้วก็มีประสบการณ์จากการทำงานมาทั่วโลกด้วยเช่นกันเราเนี่ยนะคะได้ทำงานกับทางภาครัฐนะคะ427 แห่งหลายๆมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมถึงหลายๆสตาร์ทอัพด้วยเช่นกัน ดังนั้น เราก็มีการปรับตัวนะคะกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็มีการสร้างสรรค์นะคะนวัตกรรมใหม่ๆออกมาค่ะอย่างที่ได้พูดถึงไปแล้วนะคะแต่ว่าเราก็รู้นะคะว่าเรายังทำได้มากกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นนะคะก็ เรานะคะอยากที่จะมีการผนึกกำลังกันทางด้านความคิดค่ะแล้วก็อยากที่จะสร้างทุกอย่างนะคะขึ้นมาใหม่ เราอยากจะทำงานนะคะกับทุกๆท่านนะคะทุกๆภาคส่วนเพื่อที่จะสร้างความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นไปนะคะในอนาคตค่ะ อันนี้นะคะก็ถือว่านะคะเป็นคำขวัญของเรานะคะยาลูเซ่นะคะก็คือ ทำไปเถอะนะคะหรือว่าเราทำได้นั่นเองนะคะ เรานะคะถือว่ามันเป็นคำมั่นสัญญาของเรานะคะว่าเราจะไม่หยุดที่จะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม โดยที่จะเป็นบริษัทนำหน้าทางด้านนวัตกรรมดิจิทัลนะคะ แล้วก็สรรสร้างสังคมนะคะที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของ Presentation ในวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่มารับฟังในวันนี้ครับ
And please remain on the stage.
ค่ะขออนุญาตให้อยู่บนเวทีต่อก่อนนะคะ
ครับคุณประภาพัฒน์กุลปวโรภาสนะครับผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์และบริหารความเสี่ยงสำนักงานคปภ.ให้เกียรติขึ้นมอบของที่ระลึกครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
Thank you.
ค่ะเรียนเชิญนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ ได้รับฟังนะคะ
Thank you very much.
หัวข้อที่ น่าสนใจเยอะแยะเล
Thank you. Thank you very much.
ถูกต้องเลยนะครับโอ้โหวัน้นี้ความรู้แน่นๆสัมมนาล้นๆจริงๆ
ยเย จริงค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วเนาะเสียดายจังเลย เรียบร้อยนะคะ โอเค thank you very much.
ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
Thank you เอาละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
รับรองเลยว่าม่วนมากพร้อมของรางวัลมากมาย
<laughs> จริงค่ะ
ใครอยากสนุกไปรอเขาได้เลยที่บูธกิจกรรมแต่ละบูธนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ทั้งนี้ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะคะ And once again, ladies and gentlemen.
ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณฮิเดโอะค่ะ
คุณประภาพัฒน์กุลปวโรภาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ QR code นั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็น QR code ในการทำแบบประเมินในการร่วมงานกับเราไม่ว่าจะเป็นการสัมมนาต่างๆนะคะ โดยทั้งนี้ค่ะ การทำ QR code สามารถสะสมแต้ม TIF point ได้อีกด้วย ซึ่งสำหรับ TIF point ตัวนี้เนี่ย เมื่อคุณสะสมแล้วนะคะ สามารถที่จะไปแลกรับกับบัตรกำนัลกับร้านค้าชั้นนำได้อีกเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ถูกต้องเลยถือว่าเป็น offer ดีๆนะครับซึ่งนอกจากจะให้เราพัฒนาคุณภาพในการบริการต่างๆนะครับในการจัดงานครั้งต่อไปแล้วคุณยังได้
ค่ะ ครับ
offer ดีๆกลับไปอีกด้วย
ใช่แล้วนะคะ ดังนั้นสำหรับในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตพักกันก่อนสักครู่ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกับผลิตภัณฑ์ประกันภัยอีกเยอะแยะมากมายภายในงานของเรา ย้ำเลยว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ รีบตัดสินใจรีบซื้อกันได้เลย เพราะวันนี้ในงานของเราเนี่ยมีส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียว
โอ้โหลดราคาเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญท่านใดที่มียอดใช้จ่ายในงานนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วต้องรีบนะทั้งในงานและในออนไลน์คุณก็จะมีสิทธิ์ในการลุ้นของรางวัลของเราในวันนี้ตอนทุ่มหนึ่งนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ไปพบกับผลิตภัณฑ์ประกันภัยอีกเยอะแยะมากมายกันได้เลย ส่วนตอนนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้ว เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกสักพักใหญ่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ